ไปใส่เบ็ด
ระบา
ได้บ่
อืมนี่ตัวใหญ่เราขายอยู่ดิ
พอวอแพ้แว่มาฮอดพี่แล้วเด้อพี่น้องเนาะ
มาอีกแล้วจ้า
มาฝากท้องมื้อนี้
บ่หับฝาก
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้า
โอ้ย กินอะไรของเจ้านะสบายดีเด้
โอ้กันหลายๆจะเอาน้ำสวอนก็พอได้ฝากลงหันบักที
อ พอดึงมาหน่อยหนึง
อ่าแล้วฉันชื่อบ่เอาเบิด
กำลังซอยเหยื่อข้าวปุ้นพี่น้อง
ป๊าดบ่จักเหงื่อบ่จักอิหยังแนวละกะซามกะซาม
มือแรงไปใส่อีก
หาหก
วันนี้
ท้องตึงอีกมื้อจ้า
ทำบุฟเฟ่ต์
<laughs> บุฟเฟ่ต์ขนมจีน
แม่บ่ได้กินตั้งแต่โดนว่าจะกิน
เนื่องในโอกาสหยังนี่นะ
ยังบ่บอกอีกว่านะ
<laughs> เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
บ่ฝ่าวบอกดอก
เราได้จักโลเฮ้ยละบ้าวนะ
บ่ได้กินตั้งแต่โดนแล้ว
เองเลยเด้อ
จักอา อารวยคือว่าได้สองโลเฮาว่าแบ่ง เจ้าท่าเอามื้ออื่นแล้วสิไปใส่อีกมื้อแลง
มื้อแลงเขาสิไปนำบ่
ภาพจากตาก
โอ้ใจเย็นสิ
อิหยังสิผากบ่
เออว่าจะฝากลงให้ลูก
โอ้ยตากมื้อเดียวก็ได้ตากอบใส่กระปิดหั้นเดะ
หายไผหายจะแป๊บหรือหายไอ้กี้
เอาบักที
อืม
แบบมันบ่มีผู้ไปแล้วมันไก่ มันอยู่อุดร
อุดรขอนแก่น
อืม
โอ้ยนี่ก็สะแห้งขนาด
น้ำข้าวปุ้นเอากีเฮ็ดอยู่ลุ่มหอมก็ได้เป็นตาแซ่บหม้อบักใหญ่เลย
โอ้ยหอมขึ้นมาเทิงสิห่วยห่วย
กำลังหอมค่ะ
ทางเทิงกำลังเฮ็ดเหยื่อ
บอกเขายังวันนี้นะนี่ บ่เป็นแต่แซ่บแซ่บเนี่ย
ผู้ชวนบ่กินนะอยู่พวันยืดนะ
มาสีซอยก็ได้
นั่น
คำบอกว่าให้อีวันซอย
โอ้บักละลายเลย
ซอยไปซอยมา
อืมๆ ให้ผสมกัน กินข้าวปุ้นนี่ล้างสู้เทิงบ่ได้บ่
บ่จ้า
จักแล้วกินแต่สิได้
เจอกินทางสาสนา
ฉันน่ะกินมื้อวานนี้ซื้อในบ้านน้องนกเขียน
แค่คนเอายังบ่ได้ซื้อ
แซ่บบ่
สูตรละซาวห้าพันถือข้าวปุ้นบูดเขาทั้งกินทั้งป้อย แบบมันเหลือขายตั้งแต่มื้อซืนแล้วมื้อวานนี้ขายดิซาวห้าพันกระจับหนึ่ง
บ่ได้แซ่บไป
โอ้
น้ำก็บูดซ้ำบ่แล้วก็
บอกเขาบ่
มันฮ้อน
ซื้อ ซื้อปิ้งบ่มันเหลือแต่มื้อก่อนเด้มันเหลือขายแต่มื้อก่อนแล้วมาขายมื้อวานนี้
อืม
แล้วก็ซื้อปิ้งไก่ปิ้งหยังก็อู้จักสิแม่นจักมื้อเลย สิบ่ซื้อนำจักเทื่อวะร้านที่อั่น พามันไปซื้อสุดว่าหั้นเดะ วางบุญ
มันง่ายแล้วสื่อเขานำบ่โทรเฮ็ดกี่เวีย
อืมโอ๊ยก็เบิ่งในรูปเนาะ เบิ่งในรูปก็เป็นตาแซ่บ บัดเอามามันบ่ตรงปกนั่นเดะ
อืม มื้อนี้สิได้กินใหม่ค่ะแซ่บๆเลย
กินกับจับหนึ่ง
แม่นจับหนึ่ง
เออนะ
โอ้ยจับหนึ่ง
ก็นั่นแหละ
มันสะอ่อนเด้สะอ่อนเขาเจ้าผู้กินได้นั่น
แซ่บสิบ่จากเบิด
เก่งกับโซ่
อืม
เครื่องจับก็อิ่มแล้วบ่กินอะไรนะ
อื้อ
มันบ่ได้ชมว่าอันอยากอืม
ถ้วยบางๆแบบนี้น่าจะแซ่บ
แม่อำมาลายังบ่ทันตื่นบ่
เพิ่นอยู่สวนเพิ่นเพิ่นเขาสวนปลูกผัก
บ้างแรงก็สิ
ปลูกอัน
ลง
บงผักสลัดมื้อวานนี้ จั่งได้ติดอันนั้นอยู่ เบิ่งหว่างสวยมันเหี่ยว มันอากาศบ่ทันหนาว
มันแดดแห้ง
อืม
แม่เฮาก็เอาเท่าเฮาในน้องเฮาไปขายปะ
นี่น้องที่เขางาม
โคตรขายปะ
อยากเดะ ปีนี้เราก็ได้กินลาบเทาเทื่อเดียว
บ่ทันได้กินซ้ำคือกันกินมันบ่ค่อยคิดอยาก
นี่หนองสวอนลงไปเอามา
มักหอยก็มีปลาร้าปะซะมื้อใดดี
โอ้ยยังบ่ทันได้มีหอยลูก
ยังอยู่มักหอยนะ
หอยเฮามีอยู่
ลาบปลาลาบแบบกินตอนเที่ยงมันจั่งแซ่บ
เออ มีกบ
คันบ่มื้ออื่น
มีหอย
มื้อนี้มีแนวกินแล้วน่าจะพรุ่งนี้โอ้มื้ออื่นพ่อใหญ่นะมา
อัน
ว้ายไว
โรงเรียนน่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อันนี้
เออแป๊บเดียวค่ะ
มีดสองคมมีอยู่
มี
อืมจ้า
มีแม่มีกับบอกว่า
เนาะ
มีแต่เราไปพานมากล้วยมันสิเข้าบ่
จับมาชื่อมักแต่ง
เขาคือเก่าค่ะ
น้าหมูละหมูอันนั้นแหละหมูเตรียมมันคือเอาไปจับไปยังอีกนี่ล้างก่อนเลย
มาสิพานใส่ในให้
โอ้ยหมูเห็ดกล้วยเริ่มกระพานได้นี่ที่บ้านบอกเขากล้วยกับ
ยายรุ่นหัวยาคู่มันมาใส่
หัวยาคู
เออมาแต่เฮือนเต็งให้
ฮะ
มาแต่เฮือนเต็ง
เฮาเมื่อโคตรเมื่อไหร่กินไหม
เอาอยู่บ้านมีบ่
นั่นนี่เอง ห่วยต้องกันปลูกไว้นี่
มีจ้าไม่เคยดับค่ะ
อืมก็แบบว่าลืมขุดเลย
เพราะว่าอยากหามาปลูกอยู่ในสวนนี่นะ
เฮาก็ว่าสิปลูกปีหน้าขยายออก
จนก่อย
ปลูกจักกัน
ป่าสองป่า
อืม
ปลูกคล้ายๆกัน
นี่นะในสวนเต็งกับท่านไปคูดเด่น
ให้บอกกี้พูด
สวนหญ้าเต็งกันยัง
มันมีจ้ะ
อืมกะขาวมันก็สบาย
เห็นจะมันมันมีป่าหญ้ามันสิมีนะหรือเปล่าแล้ว
เฮาอยากเฮ็ด
ก็อยากเอามาปลูกจักคู่
ของเราก็มีอยู่ใด
ปลูก อันนั้น
แล้วเอาไปลงตลาดก่อนมันปลูกง่ายปลูกกินเลยแม่ปกติทางปลูกยามแล้งอยู่แล้วขุดยามนาบ่เป็นบ่
มันบ่มี
บ่ได้มันเป็นแต่ยามนี่
เออมันเป็นแต่ยามนี่เฮ้ย
ยามนี้มันก้อย มันยามมันก้อยอันนี้เนี่ย
อืมมันต้องปลูกยามนา
อืม
เดือนหกนี่ปลูก
ปลูกเดือนหก
เขาเอาหัวแล้วแล้วเขาพังไว้มันบ่ได้ตายเอามาลองตองแต่งมันพังลงไว้หันอยู่หัน
หัวมันนั่นแหละมันแหละมันก็เป็นต้นมันเป็นหน่อมันแหละนั่นนะ
ใครจะไปปีดจนเบิด เออบ่ได้มันก็ขึ้น
อืมแม่นแม่น
แล้วของเราสิบ่ขุดก็จะไว้ให้มันเป็นต้น
ถ้ามึงอยากละลายมันก็บ่นั่น
คันบกคุดมันก็เป็นก่อใหญ่บัดนี้มันเป็นหน่อมัน
อืมมึงอย่าคูดปีหน้ากูสิไปเอานำมึง
ก่อนย่านแล้วยามเดือนหกแล้วเขาอยากไอ้
ขึ้นมาแล้วมันก็เป็น กก
เพราะว่าขุดมาก็บ่ได้กินเดะบ่ขุดดอกไว้ให้มันเป็นต้นสิรดน้ำไว้
มัน
เบิ่งลองให้เฮาลองเฮ็ดเบิ่งนี่ เบิ่ง
อีเมให้มากแต่เก่าเห็นบ่ ชื่อเท่าไรก็บ่พอ
นอนนี่
คือแสบๆเออแต่อย่าเอาบางหลายเฮ้ยเอาตูดไปอีก
อืมเดี๋ยวกินนาเลย
นั่นดิมันหมุน เห็นโมเห็นโมเห็นอันนั้นโง่ไปโง่มาอยู่
เป็นตาสิม่วน
อันนี้แตรงนะคะ
อ้าวตุ๊
มีดนี้เราซื้อมาจากฝั่งไทยนะคะ จะได้งามๆ มันเฉียงเฉียงได้บ่
อ่าก็เห็ดเบิ้งค่ะ
ได้คือกัน
มันก็ได้อีกแล้วเนาะ เอียงเอา
ได้เบิดมันไม่กว่า
เดี๋ยวหารุ่นพี่น้องเนาะ ว่า สิกินในเนื่องเนื่องในโอกาสหยังเพิ่นยังบ่ทันเปิดเผย <laughs> ยังเก็บเป็นความลับอยู่
นั่งเถาคือสวย
แต่บ่สิมันบ่
บอกแค่นี้นี่ บอกเบิด
บ่ แค่ที่บ่บ่สำนี้แหละ เดี๋ยวคนในเฮือน เบิดแล้วมักแต่ง
อืม
เบิดแล้วแต่ตัวบ่ทันหลอก
ยังบ่
อืมยังไม่ตกกัน
บ่กี้ว่าทำไม่
อืม
ว่าอีกบ่
พอแล้ว
อืมมันก็ปักหลายเนี่ยอุ๊
เขาบ่หยิบดอก
ยันกินแต่บ่กิน
เออ <laughs> กันกินเอามาให้
อืม อ้าวมักนั่นนั่นก็ผักชีละมักของผักชี
ถ้าคนที่แบบไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะสิกินเป็นเนาะทุกคนผักแบบว่ามักถั่วมักแตงผักอีตู่แบบนี้มากินกับน้ำข้าวปุ้น
เพราะอี
แต่ถ้าเป็นคนลาวที่อยู่บ้านบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่นะเขาเจ้า
เพราะอีตู้นี่แซ่บได้
แล้วเขา
จะกินบ่เป็นเลย
ไปเฮ็ดงานอยู่ได้กับบ่กินนะพี่น้องเอ้ยผู้ขา
กินแล้วอยู่หุ่นแซ่บคือหยัง
อืมเขาแถมกัน
เขาเฮ็ดน้ำยานะใส่
อยู่พุ่นน่ะเฮ็ดผักกาดดองสินะเนาะผักดอง
เชือกออกกันแล้วเหยผักอีตู่เนาะ
เนาะเหยื่อเขาเจ้าน่ะหลายหลาย
แต่แซ่บนะ อันผักผักอีตู่น่ะมันเข้ากันอยู่กับผักชีนะ
ยอดมักยมนี่ก็แซ่บเลย
ป้าน่ะบ่มาก
อืม
เขาเอาให้ก็มาแล้วก็เชือกออกไว้ใส่แกงเห็ด
ใบมักยมผักกระถิน
บ่เด็ดบ่เผชิญ
ถ้าอยากเลยเด็ดอยู่เป็นยังมันสิเสีย พ่อก็บ่มักคือกัน
ผักชีนี่มันต้องอันกินกับน้ำปลาเนาะมันจั่งเข้ากัน
อยากเลยก็ปิดเอาโลด อืมบอกกีนะเราหมักเลยนะบอกกี
เขาน้ำมันจะเข้าอยู่เลยมันหอม
อืม
อืมเผ็ดไปทำไม
อืม เดี๋ยวสิจัดกระโตกใหม่
แล้วกินอยู่ล่างไว้ทางยาวรถเสียงกับโตนี่ว่างยาว
เนื้อหลักกระตอปะ
ตะกี้นะว่าสิชวนหาไปกินอยู่ต้นหว่าพุ่น
แล้วแต่ที่ผมได้ดี
เออเย็นดิ
แม่นอยู่พุ่นน่ะมันก็แบบเออก็วิวดีกว่ามัน
มันเย็นเนาะ
เออ
ใน
อากาศดี
มันเย็นทางนั้น
นี่มันอยาก
ไป
นะ
แห้ง
พุ่นเนาะ
ทางนั้นนะป้าก็เห็นดีคือกันมันเย็น
เออเดี๋ยวสิเตรียมเตรียมถ้วยเตรียมจานก่อน
ในนี่มันอยากแห้ง
มัน คนไง
อยู่นี่มันมันถ่ายบ่งาม
รู้ทางมันงาม
ต้นกกกระเดาลงมาเด้อ
มันกระตึบ ปี๊บ เคยสิหามไก่แน่
โอ้บ่ลงนะบ่กินเพื่อน
แล้วฝุ่นขี้หมูมาใส่แล้วบ่ไปก็สร้างอยู่พุ่น
อืม ก็เลยก็กินมันออกจากกระสอบ
อันนกยกมาดูหากระโตก อันอันนี้นะกระถุงปลีบ่ ยังบ่ทันได้เก็บถ้วยเก็บบ่วงมาล้างจ้ะ
อืม เสิร์ฟน้ำกันนะฮะแล้ว เสิร์ฟให้มันเสด็จน้ำซะก่อนจากกระซ้ำ
เฉพาะมักถั่วก็เต็มแล้ว
เอาเฮ็ดให้มันงามบัดน้ำถั่วนะอ่ะ หมกถั่วเขาพักเสริมใส่น้ำกันค่ะ คนละขาง
มักถั่วมักแตงผักเสริมเนาะ
บ่พอหรือบ่เฮ้ย เช้าบนในเต็มชามอันยะอยู่นะเหยื่อนะมันบ่เบิด
บ่บ่เพิ่มซอยเลยใช่ไหม ลงไป อีกเส้น
ใช่
โอ้ยอันนี้ดอกหึ
ตูดออกมามันกูจะเศร้านะ
บ่เพิ่ม
เศร้าเสือมันเสด็จน้ำ
ซอสใส่
นี่แหละหนึ่งกระถุง เดี๋ยวให้มันตอดออกก่อน อืมบ่ซอยใส่อีกบ่มันเป็นสีแหลงงามๆมันถั่ว
มันหลายแล้วค่ะ ยันกินบ่เบิดค่ะ
หลายไปแล้วญาติแต่บ่หลาย
วิงามเลยนี่
ป้า
จักอยากกินอิหยังบัดนี้
น้ำลายไหลแล้วพอเห็นไผบ่อยากก็ควง
เอา บ่อยากกะสิขวงแม่ย่า
โอ้ยควงแซ่บแนวแซ่บบ่มีไผว่าบ่มักดอก ข้าวปุ้น
เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง พอน้ำซุปเริ่มเดือดก็เริ่มมีสีสันเนาะ นี่
น้ำซุปทางลุ่มเดือดแล้ว
หอมแล้ว เดี๋ยวอ่าต้มให้เดือดอีกสักพัก
หยิบมาใส่ผักเสริมใส่กัน
สักสิบนาที
ปีกับกะหล่ำใส่ต่างหากบ่
น้ำซุป
แม่น
บ่ปีกสิบักเสิง
จะได้เข้มข้น
เช้าสกัดแล้วปีกับฝรั่ง
ใส่โลด
มีแต่ยอดแต่ยอด
เข้าถึงเครื่องเครื่อง
มัน
มันมันจังไหวได้เดะถ้าสมมุติว่า
มันสิบ่รอดกระตอเองเบิดบ่นะ
ถ้าสมมุติว่าเราบ่กินก็เนาะมันสามารถเก็บแบบนี้ได้แต่ถ้าเราปิดเป็นใบนะมันอยากเหี่ยว
น้ำมันเลย
รู้สึกว่างามสีเลย
งามคือเก่าหั่นล่ะ
มักถั่วอย่างเดียว มักถั่วนะอย่างเดียว
เหยื่อยังอีกซ้ำหนึ่งเต็ม
ป้า สวดจนพูนเฮ้ย แต่แซ่บกะด้อ
ผักพร้อมค่ะ มื้อนี้ถามมีเฮาสิโพสต์ลงถามมีคนซื้อเฮาก็สิแบ่งขายให้
<laughs>
แต่คิดว่าน่าสิมีคนอยากนำนะเนี่ย
โอ้ยก็อยากอะไรมันชูเห็นนั่นนี่เห็นแต่เหยื่อมันก็อยากเลยนะคันว่ากระพุดนะ
โพสต์ขายโลด
โอ้ยจะกินให้มันอิ่มก่อนจังขาย
เดี๋ยวฉันจะซื้อเอง
ถูกยังบ่ทันได้กินซ้ำอยากซื้อทางนี้
<laughs> เดี๋ยวซิมเบิ่งซะก่อนเนาะคันแซ่บก็สิซื้อ
นี่เรียบร้อย เราสิเสิร์ฟปีใส่อันนี้โอ้
ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง ถอกตัวนั้นใส่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่
เราบอกเอาอัน
ให้มันงามจ้ะ
จัดใหม่ บ่งามก็บ่แล้ว
อ้าว
ต้องเฮ็ดให้มันงามๆ
ลองเบิ่งแบบย้อนยุคสมัยก่อนเขาจะเห็นแบบนี้ไหมเนาะ
เออ
ข้าวปุ้นแต่ข้าวแต่กี้
บ่ขาย บ่ขาย
คือว่าไว้ได้เหิงๆเนาะ
อืม
ใส่กระถุงไว้
เด้งามแล้วพ่อเอ้า
ไอ้ยุ่น
เอาอีกเหียบ่งามเลย
อืมอยากใส่ก็ใส่
นะ
<laughs> เฮ็ดให้มันงามๆ เกิดชาติหน้าสิได้งามเดะ
เอาใส่
โอ้อยากงามสัตว์นี่เดี๋ยวบ่อยากงามสัตว์หนายันบ่ได้เกิด
มันสูงโพดบ่อยากเห็นกระพุ้นน่ะ
โอเคเอาลงอีกนิดนึง
เด้
โอเค นี่จะสิส่วนวับเอาเลยบ่
เชื่อบ่
ปาดโลดนะกับอันถุงยางนะ
อืม
ปาดถุงยางโลด
ป่าเถอะยางงุมเสมอนี่
อะ เอากดมันลงได้
เออก็สิเอากดมาลงเอาทางงามมันขึ้น เห็นเด้
โอเคค่ะ
โอ้เราเห็นใหม่ๆแล้วมันอันนี้เนาะ
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อุ้ยอุ้ย มา
อืม
ปิ้นวับ
นี่เด็กนี่ก็สวยอยู่
แน่ นั่นเดะ
อันนี้ใหญ่เกิน
พูดข้างล่างเลยค่ะ
เอาไป
เดี๋ยวเขาเสียไปพุ่นแหละเอาไปน้ำกัน
ไป
โอเคจ้าบัดนี้ย้ายกองถ่ายก่อนพี่น้อง
ไป
เนี่ยตรงข้าเราดีนะ
<laughs> โอเคจ้าทุกคนเนาะถ้าเบิ่งตอนกินจ้าบัดนี้ อยู่สองสาววันเด้อ โอเคจ้าทุกคนคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า